สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการลบบัญชี เอ่อ จีเมล์ ออกจากมือถือในระบบ Android นะครับผม ก็เข้ามาที่ตรงหน้านี้เลยครับ เนี่ยมันจะมีให้เลือกคือ จีเมล์ หรือเข้าไปที่ Google ก็ได้นะครับผม เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็เราก็คลิกเข้าไปเลยครับ เราก็ไปตรงหัวมุมครับ นะ คลิกตรงหัวมุม หัวมุมด้านขวา แล้วก็จะมีเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ คลิกตรงจัดการบัญชีในอุปกรณ์นี้ครับ พอคลิกเข้าไปแล้วก็จะมาหน้านี้ครับ คลิกตรงนี้เลย Google ครับผม พอคลิกแล้วมันก็จะมีบัญชีของเราขึ้นมาโชว์นะครับ เนี่ยบัญชีของเราขึ้นมาโชว์ เราก็เลือกดูครับว่าเราจะลบบัญชี จีเมล์ ตัวไหนออกจากเครื่องครับ เราก็คลิกตรงสองขีดนี้ครับผม คลิกแล้วก็จะขึ้นมา เราคลิกนำบัญชีออก แล้วจะมีให้เราเลือกอีกทีว่านำบัญชีออกครับผม คลิกได้เลยครับ แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ง่ายๆครับผม เรามาติดตามความรู้ใหม่ๆใน อี พี ต่อไปนะครับ